เพื่อนๆรู้ไหมว่า ผลของกรรมของเราเนี่ย เราไม่ได้วัดกันแค่ชาตินี้นะเพื่อนๆมันมาทั้งสังสารวัฏเลยนะ มันยาวนานมากนั่นก็คือการที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์ในตอนนี้เกิดในบ้านนี้ครอบครัวเนี้ยเกิดเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเกิดเป็นอะไรตอนเนี้ย มันก็คือเป็นผลจากกรรมที่ ทั้งสังสารวัฏแล้วมันมาขมวดมันมาหาอะไรนะเรียกว่ากำไรขาดทุนอะไรนั่นเองเพื่อนๆเหมือนกับว่าอ่ะมันรวมละซัมทั้งหมดเนี่ยมันได้ละส่งผลในกอมาเกิดเป็นลูกบ้านนี้ นั่นก็คือผลของกรรมอันเก่าที่ส่งในกอมาเกิดเป็นลูกบ้านนี้ แล้วมันก็จะมีกรรมอีกอย่างคือกรรมใหม่นะว่ากรรมคือกรรมใหม่ทีนี้เนี่ยครูชี่จะเน้นว่าพุทธะบอกว่ากรรมใหม่สำคัญมากเพราะอะไรเพราะกรรมใหม่เนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตเราได้เพื่อนๆ กรรมเก่าเนี่ยมันก็หมดแล้วล่ะมันก็คือมาส่งในกองมาอยู่บ้านนี้แต่ทีนี้กรรมใหม่ที่ในกองจะทำต่อไปเนี่ยสามารถที่จะพลิกชีวิตได้เลยดังนั้นเราควรจะให้ความสำคัญกับกรรมใหม่ก็คืออะไรก็คือไอ้กรรมในปัจจุบันที่เราทำเนี่ยแหละความคิดคำพูดการกระทำของเราเนี่ยมันจะสามารถที่จะ ล้มล้างอกุศลกรรมทั้งหมดได้เลยนะหรือใครก็ตามเนี่ย ถ้าทำชั่วมากๆก็จะล้มล้างกุศลกรรมได้เหมือนกัน เพื่อนๆลองดูในสิ่งที่มันล้มล้างอกุศลกรรมเพื่อนๆลองดูองคุลิมานเนี่ยเห็นไหมชาติเนี้ยชาติที่เขาเป็นน่ะเขาสาเขาสามารถที่จะพลิกฟื้นกลับขึ้นมาได้ กลับกลายเป็นพระอรหันต์ได้ก็คือกรรม